พี่น้องคะสวัสดีค่ะเหมือนนะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะมื้อนี้มีเรื่องตลกเว้าสู่ฟังพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นของบอสนกพงศกรนะคะ ไม่รู้ว่าเจออะไรมามากมาย เจออ่ามรสุม เอฟ ซี ปสดเยอะจริง ๆ พี่น้อง ล่าสุดนี่นะคะ หลายท่านหลายคนนะคะที่ใครเนาะได้อยู่ในกลุ่มตามติดหมอลำสิบหกใครนะคะที่อยู่กลุ่มนี้จะเห็นกันทุกคนพี่น้อง เพราะว่ามี เอฟ ซี แบบว่ายังไงอะแอคอวตารหรือเป็น เอฟ ซี ที่แบบปสดมาก เอฟ ซี ที่แบบว่ายังไงล่ะพี่น้องคะอธิบายบ่ถือคือแบบว่าเพิ่นเต็มบอประมาณนี้นะพี่น้องคะเต็มร้อยบอหรือเกินร้อยบออ่านั่นแหละในเรื่องเล่านี่เพราะว่ามื้อเช้านะคะเขาได้ไปเห็นแล้วอ่าก็คือเป็นแบบว่าประมาณว่าเนี่ยบอสนกมีเมียแล้วนะบอสเธออ่าบอสนกจะมีภรรยาแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะส่งการ์ดให้ดูนะว่าเราจะแต่งงานกันแล้วอะไรประมาณนี้พี่น้องปัญญาอ่อนบ่พี่น้องคะในเรื่องเล่าแต่ละเรื่องที่แบบว่าต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้เนาะแล้วทีนี้น่ะเมื่อเช้าจะเปิดให้ดูก่อนเมื่อเช้าน่ะก็ออกมาโพสต์เหมือนกันแหละแต่ว่าลบไปแล้วพี่น้องคะลบไปแล้วเพราะว่ามื้อเช้านะคะอ่าสักครู่นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวก่อนเด้อมื้อเช้าก็โพสต์ใครแต่เฮาไปเห็นพี่น้องคะได้แคปมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าคนแนวนี้ก็มีเนาะยายเนี่ยค่ะพี่น้องมื้อเช้านะคะเนี่ยเนี่ยเป็นตัวนี้พี่น้องแต่ว่าลบไปแล้วตอนนี้ลบไปแล้วบอกว่าอะไรรักเมียมากๆรักเมียที่สุดอะไรรักมากๆก็คือเป็นใครก็ไม่รู้ผู้หญิงแล้วเอารูปใครมาก็ไม่รู้มาตัดต่อใส่กับบอสนกว่าเออเนี่ยรักเมียมากเลยแล้วทีนี้ไม่นานก็ออกมาโพสต์อีกพี่น้องงืดแห้ง เอฟ ซี แม่แต่ละคนแบบเพิ่นบ่ฮู้นะพี่น้องคะเพิ่นบ่รู้ว่าแบบอ่าบ่รู้เรื่องราวนี้แล้วมันก็ตกใจว่าเอ้าบอสนกมีภรรยาแล้วเหรอบอสนกเป็นใครทำทำไมมีภรรยาตอนไหนแล้วภรรยาคนนั้นภรรยาคนนั้นเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเอออยากให้เข้าใจว่าเพิ่นบ่ทันได้มีเมียพี่น้องค่ะโอ้ยงืดบ่ในแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยออกมาออกมาโพสต์อีกแล้วพร้อมกับแบบว่าคอมเมนต์ทางแฟนคลับเพิ่นคนใดที่เพิ่นเข้าใจที่เพิ่นแบบเพิ่นก็พากันกดหัวพี่น้องคะว่าเออเนี่ยตลกเนาะแต่ละมื้อเนี่ยพี่น้องวางหนึ่งชั่วโมงที่แล้วบอกว่าแฟนค่ะตัวจริงไม่เชื่อก็ไปถามบอสนกพงศกรนะคะเขามีแฟนแล้วค่ะจะเป็นอะไรจะเป็นอะไรไม่ได้เสียหายพะนะพี่น้องคะนี่พี่น้องเบิ่งเพิ่นจะเอาข้อความมาใส่เอาไม่อันแบบมาเอาลงในอันเฟซพี่น้องเพิ่นว่าเมียคุยใครเควันไหนที่ไหนบอกยายดาเลยอยู่ใส่อีหยังงงแฮงพี่น้องเนี่ยรักเมียที่สุดคือจังเป็นคนบ่เต็มบ่คือจังเป็นแบบเด็กน้อยที่แบบเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่แบบว่าไม่เต็มหรือยังไงก็ไม่รู้งงมากพี่น้องคะอู้เป็นข่าวที่ตลกแฮงในแบบตั้งแต่อัดมาพี่น้องเป็นข่าวที่ว่าปัญญาอ่อนอีหลีตั้งแต่ที่อัดมาแบบ ก็พอได้หัวอยู่พี่น้องคะดีแบบ <laughs> ที่แบบว่าเจอโพสต์ยังกับบ่ฮู้แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วที่นี่แฟนคลับนะคะ พี่น้องคะสิมาเว้าสู่ฟังว่าแต่ละคนนะคะเพิ่นว่าจั่งใดเนาะในเรื่องราวนี้ลางคนก็ว่าแม่นยังแม่นยังอีกจะเป็นโรคจิตว่าซั่นเออ บางคนก็ไม่รู้บอกว่าแม่นอีหลีติเอ้าทำไมบอสนกถึงมีอ่าแล้วทีนี้ไปเจอคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าบอสนกมีภรรยาแล้วเหรอคะเนี่ยเป็นแม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่บ่รู้อ่าคิดว่าเป็นของจริงอะนะพี่น้องคะว่าเนี่ยมีแฟนแล้วมีเมียแล้วจั่งซั้นจั่งซี้แล้วส่วนมากแต่ละคนนะคะเพิ่นก็รู้เพิ่นก็รู้แหล้วว่าเออมันแอคอวตารเป็นแอคที่แบบว่าสร้างมาปั่นป่วนเฉยๆหรอกนะพี่น้องเนี่ยโอ๊ยบ่มีงานเฮ็ดติสิมาสิมาอันดราม่าอีหยังเห็นเสียงหกมีแต่มารผจญอืมมันตอบกับคอมเมนต์เขาอีกได้ว่าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปค่ะว่าซั่นพี่น้องค่ะอ่า ไม่รอบอสนกเปิดตัวค่ะแฟนคลับจะได้ไม่งงบอสรักใครแฟนคลับก็รักด้วยค่ะแต่ละคนมันก็คอมเมนต์แล้วนี่บอกว่าอ่าคอมเมนต์แฟนคลับท่านนี้บอกว่าปัญญาอ่อนจังคิดได้เนาะชอบดราม่าจังรู้ว่าข่าวปลอมก็ยังพากันเชื่อเงิดมีเรื่องที่ทำให้บอสนกปวดหัวอีกเขาใช้คอมพิวเตอร์แต่งภาพจ้านี่เป็นคอมเมนต์นะแม่แล้วที่เพิ่นได้ออกมาคอมเมนต์แล้วทีนี้ยายอันนี้พี่น้องคนที่โพสต์บอกว่าเดี๋ยวบอสส่งการ์ดให้ดูค่ะพนะพี่น้องคะ โอ้ยปัญญาอ่อนเนาะสงสารบอสนกที่มี เอฟ ซี ประสาทแดกแบบนี้รับยาด่วนด้วยจ้ะสาวคุณนะหยุดเธอสงสารบอสกรุณาเก็บไว้คนเดียวนะคะไม่แสดงว่าถือตัวเป็นแฟนเขาจริงๆไม่ทำแบบนี้นะคะสติค่ะสาวเออแล้วคือรูปอะที่เอามาตัดน่ะเป็นรูปใครก็ไม่รู้แล้วทำแบบนี้เขาสามารถฟ้องได้นะคะอ่าสามารถฟ้องได้ ไม่ว่าจะเป็นบอสนกหรือเป็นผู้หญิงที่อยู่ในรูปน่ะเขาสามารถฟ้องได้เลยว่าคุณน่ะเอารูปเขามาทำเกิดแบบ มาทำให้เสียหายเสียชื่อเสียงอะจั่งซี้น่ะเขาสามารถฟ้องได้เจ้าเตรียมเงินไว้เลยถ้าบอสนกเพิ่นแบบว่าฟ้องขึ้นมาหรือจั่งใดในเรื่องราวนี้เนาะแต่หันก็ว่าแหละคันเขาฟ้องสิมีเงินมาจ่ายเขาบ่สิมีเงินแบบ สิมีเงินมาจ่ายเขาไหมสิบ่ได้ไหว้งามงามแบบไหว้กระเช้าสวยงามมาให้เขาติมาไหว้อัน แบบสวยๆมาให้บอสนกเห็นติอืม พู้นนะอู้แต่ละมื้อแต่ละเว็น ลางคนก็แบบเพิ่นบ่ก็เข้าใจเนาะภาพตัดต่อลางคนก็บ่เข้าใจเพิ่นก็ว่าเออเนี่ยบอสนกอ่ามีเมียก็แสดงความยินดีด้วยนะคะลางคนก็ว่าพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนี่ยเห็นไหมแต่ละคน เอฟ ซี น่ะเป็นเอาเยอะเนาะเฟซอวตารเขารู้กันหมดแล้วค่ะว่าปลอมถามแล้วค่ะนกบอรู้เรื่องบอสหนูกำลังรวบรวมหลักฐานเจอกันที่สน.ค่ะสาวบื้อเป็นจังไดคะ แต่แมนบอแต่แมนมีแต่เรื่องเนาะอ่า แมนยังอีกกอบรูปไผมาอีกยายเขาว่าพุ่นน่ะโอ้ยผู้หญิงก็อยากมีตัวตนบนโซเชียลไม่เรียกแฟนหรอกครับออกตัวแรงไปหรือเปล่าคุณ ว่าเขาบอกว่าไม่ไม่ใช่ระวังจะขำไม่ออกนะครับอืม เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าเตรียมเงินเลยจ้าอ่าพี่น้องคะเนี่ย งง งงแบบเป็นข่าวที่งงมากกับ อ่า ยังไงล่ะ กับแบบ มันไม่มีบารมีไม่เกิดกับคนโรคจิตที่แบบว่าเอารูปผู้นั้นผู้นี้มาตัดต่อใส่กับว่าเขาเป็นผัวเมียกันพี่น้องคะ ใครมีความความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาเว้านำกันได้พี่น้องคะว่า หลายแฮงเนาะเฟซที่อ่าเป็นแอคอวตารเป็นแอคที่แบบว่ามาทำให้เราปวดหัวนี่พี่น้องคะสาวพ่อยเสือว่าถ้าบอสนกพงศกรหรือบอสนุ หรือใครอยู่ในองค์กรเห็นน่ะ เพิ่นจะออกมาโพสต์ออกมาบอกแน่นอนเลยในเรื่องเล่าวนี้เนาะต้องรอดูว่าบอสจะว่ายังไง แต่ว่าคิดว่าต้องเห็นแหละเพราะว่าเพจอันนี้มันเป็นเพจของเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มของอ่าหมอลำสิบหกนั่นแหละเป็นกลุ่มของตามติดหมอลำสิบหกเป็นกลุ่มใหญ่เลยเนาะเพราะว่าคนอยู่นี้ก็เกือบสามหมื่นแล้วสำหรับกลุ่มนี้เองเนี่ยค่ะพี่น้องคะเป็นกลุ่มที่ตามติด เพราะว่างานแต่ละงานเนาะบอสนกไปไหนทำงานอยู่ไหนเขาก็จะแบบจะอัปเดตให้เฮาได้ฮู้ได้เห็นตลอด แต่ว่ามื้อนี้นี่พี่น้องก็มีเรื่องราวแบบโอ้ย ปวดหัวแทนบอสนกอีหลี แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักเจอปัญหาอีหยังพี่น้องขนาด ขนาดบอสอะยังโดนเยอะขนาดนี้อะพี่น้องค่ะนับประสายังกับพวกที่แบบว่าเพิ่นเป็นแบบ อ่าเป็นกับศิลปินดังระดับชาติอะไรเข้าใจแบบโอ้ยเป็นตาปวดหัวแทนพี่น้องคะในเรื่องเล่านี่นี่แหละ วันนี้ก็มีข่าวข่าวที่แบบว่าตลกมากบอกสู่พี่น้องฟังว่าเออเนี่ย อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ พี่น้องคะต้องใช้แบบว่าวิจารณญาณในการรับชมแน่อย่าพะอย่าเฝ้าเชื่ออิหยังไปเร็วอ่าบอสนกยังไม่มีเมียยังไม่มีแฟนยังไม่มีแบบว่าแบบคู่หมั้นคู่หมายค่ะนะพี่น้องคะแล้วก็เรื่องเล่าแต่เรื่องเล่านะบอสนกเพิ่นบ่รู้เพิ่นบ่เห็นดอกบอสนกวานุเพิ่นบ่รู้แล้วก็ได้ยินข่าวว่าแฟนคลับที่บอกว่าเพิ่นจะรวบรวมหลักฐานบอกพี่น้องคะรวบรวมหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความแล้วก็ต้องรอชมต่อไปนะคะ แต่ว่าเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อกันนะคะเนาะในเรื่องราวต่างๆลางคนก็เชื่อสนิทใจเลยว่าเป็นของจริง นั่นแหละพี่น้องคะวันนี้ก็ออกมาเตือน เพียงเท่านี้งั้นฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจหรือช่องสองพอด้วยนะคะจะรับเหตุข่าวๆของเสียงวิหกไอสุนพรแล้วก็ศิลปินท่านอื่นให้รับชมอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ